สงกรานต์เฮ้าส์และ ผลิตและจำหน่ายบ้านน็อคดาวน์ครับ ศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่ง สี่แปดหก บ้านน็อคดาวน์ครับเปิดไว้กระสวนสักหลัง หลังนี้ห้าหมื่นกันไหม ห้าหมื่น สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างสวัสดีครับตอนนี้คือเจ้าของชื่อไอครับ
ครับ ผมชื่อสงกรานต์ครับ
ชื่อสงกรานต์เป็นคนกันไหน
คนฉะเชิงเทรา
ทางเสาแฟนอยู่กันไหน
ครับ แฟนอยู่โคราชนี่แหละ
คนละ
บ้าน
คนบ้านไหน
โนนสูงบ้านบุ
ไหนไหนไหน
ด่านคล้า
สาวมาดูด้วยในคนแฟนหน่อยนี่ เอาสวัสดีครับทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคนบ้านบุ
ชื่ออ้อจ้ะหมู่สอง
ชื่ออ้อหมู่สองตำบลด่านคล้าอำเภอโนนสูงครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับ
วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่หนึ่งครับ
หนึ่งมิถุนายนหกแปดครับ
ครับ
ผมสนใจอยากได้สักหลังแต่ได้มาดูก่อน ขึ้นอยู่กับงบครับ <laughs> เลยมาแวะดูอย่างเนี้ยแสนสองโอ้มาดูแสนสองเดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวจะถามไอ้ราคาถูกๆก่อน
ครับ
ถ้าแบบนี้นี่ห้าหมื่นนี่นี่
ตัวห้าหมื่นครับตัวนี้
ห้าหมื่น
ครับผม
เอ่อมีมีห้องน้ำอะ
ตัวนี้ไม่มีห้องน้ำครับ
แล้วมีระเบียง
มีระเบียงครับ
ถ้าห้องน้ำก็ทำเอง
ครับครับผมใช่ห้องน้ำ
แล้วไอ้พื้นเนี่ย ถ้าจะทำอะไรมาก็ต่อเติมได้
ครับผม
ก็ช่างไปทำให้อาจจะคิดค่าแรงต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้พื้นที่อะไรสี่คูณ
อันนี้
สามคูณห้า
สามคูณสี่จุดห้า
สามคูณสี่จุดห้า
ครับผม
ทำด้วยอะไรครับ
แต่ในห้องก็สามสามคูณสาม
อันนี้อันนี้ทำด้วยอะไร
เชื้อราครับผม
เชื้อรา
ใช่ครับ
อันนี้ก็เล็ก
เล็กครับ
อันนี้ราคาล่ะ
หลังคาหลังคาไม่เป็นชีตครับผม
เมตรชีส
ครับข้างในเป็นมีเทนชีตฉนวนเป็นความร้อน
แต่เขาธรรมดา
ครับข้างในนะข้างนอกธรรมดา
อ๋อธรรมดาทนไหมเมตรชีสไม่ค่อยรู้
ก็ทนอยู่ครับ
เนี่ย สบายสบายเนาะ
ครับ
อ่ะมันมีมุ้งลวดใช่ไหมในแบบ
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีครับ ตัวธรรมดามี
ระบบไฟล่ะ
ระบบไฟมีให้ครับผม
พอทำพร้อม
ครับ
เอามาดูตัวนี้ตัวผมชอบครับ <laughs> ผมชอบตัวเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่เหมือนร้านกาแฟ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวลองดูข้างๆทำด้วยอะไร ทำด้วยอะไรครับ
อันนี้ผนังบอร์ดเซาะร่อง
สสลอง
ครับผนังบอร์ดเซาะร่อง
ส หมายความว่าไง บอร์ดก็คือไม้บอร์ด
เป็นเนื้อผิวเดียวกันก็เชื้อราครับ
เป็นเชื้อราเป็นแผ่นเชื้อราเนี่ย
ใช่ ใช่เป็นแผลผิวเดียวกันผิวเดียวกันผิวปูนผิวอะไรนะ
เนี่ยไม่ค่อยรู้ครับอ่าอันนี้หลังคาอะไร
เขาเรียกว่าซีเมนต์บอร์ดเหมือนกัน
ซีเมนต์บอร์ดหลังคา
ใช่ อ่าหลังคาเป็นตัวชีสเหมือนกันครับ
เป็นชีสแล้วมีมีฝ้าแบบ
ตัวนี้มีฝ้าในครับผม
มาดูครับนี่ชอบครับ
มียิบซับ
นี่ อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยชอบตรงนี้จังเนี่ย โอ้สวยครับเนี่ย อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเออมีไฟ
มีไฟระบบไฟ
อ่าอันนี้กระจก
กระจก กระจกกลมครับ
กระจกกลม
ครับผม
เอ่อนี่อะไรเนี่ย
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมธรรมดา คงทนนะ
ทน
ทนเนี่ยมามาชั่วโมงดูข้างในครับตากล้อง นี่ตากล้องมีห้องน้ำนี่มาดูนี่ใช่ไหมเข้ามาดู
ครับผม
นี่มีมีห้องน้ำมาดูข้างใน
ครับ
นี่สวยนะครับเนี่ยมีแอร์นี่ถูกใจผมก็ถูกใจผมไม่ค่อยเป็นช่างหรอกเลย เดี๋ยวมีตังค์นะ <laughs> หลุดเลยจังหวะ แสนส่วน เดี๋ยวคุยกัน อันนี้แอร์
ครับผม
อ่า
ติดแอร์
ติดแอร์แล้วก็มีโอ้อันนี้ไฟ
ตู้ ตู้คอน sumer
เนาะในห้องน้ำ
ครับผม
ในตัวห้องน้ำอันนี้ก็ทั่วๆไป
ครับ
แต่อันนี้ไม่มีต่อเขาเรียกต่ออะไรนะ
ต่อท่อ
ต่อต่อท่อ
ระบบระบบท่อเดินให้
เพราะฉะนั้น เพราะคนที่จะ เจ้าของบ้านจะไม่ทำรูไว้ปล่อย ถัง
ทั้ง ลงส่วงไว้เฉยๆครับผมแล้วเออแล้วผมต่อท่อต่ออะไรลงให้หมด
ลูกส้วม
ไปถึงผมก็ติดตั้งตัวนี้ให้หมดเลย
อืม ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เดินท่อเขาบ่อบำบัดให้หมดเลย
อันนี้เออดูนี่นี่
ตัวนี้มีประตู
อันนี้ประตูอันนี้มีมุ้งลวดไหมมีเนี่ย
อันนี้มุ้งลวด
เออดีชอบชอบชอบเนี่ย
ตัวนี้มีมุ้งลวด
มีมุ้งลวดในตัวเนาะเออดีนี่แบบนี้
ครับผม
เออเปิดได้สบายสบายเย็น เนาะ
ครับ
โอ้ ขายกาแฟได้ไหม ขายเล็กๆได้เนาะได้เนาะ
ใช่ก็ จัดเป็นประตู ต้องใส่ประตูไอ้บานตัดบานเลื่อนบานเลื่อน ถึงจะกว้างดีใช่ครับใช่ครับมันจะดีกว้าง
ข้างหน้าใช่ไหมมันจะดี อันนี้ครับเวลามองไปกัน นี่สวย เป็นไฟ
ระบบไฟ
ไฟ โอเคไปดูบ้านหลังแพงครับสองแสนห้าครับสองแสนครับไอ้ยกเว้นไอ้ห้าหมื่นไม่มีไม่มีไม่มีห้องน้ำเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแต่อันนี้มีเล็กดัด
ตัวนี้มีเล็กได้ครับสองแสนห้า
อันนี้เป็นเล็กดัดในตัวใช่ไหมได้
เล็กได้ตัว
นี่ก็ เล็กเจ้าขุนเล็กก็เล็กแค่กล่อง
เล็กกล่อง
สี่คูณสี่
ห้าคูณห้าครับ
ห้าคูณห้า
ครับ
แต่นี่ถ้าสมมุติว่า
สองจุด
อันนี้พื้นที่เท่าไหร่
ครับ ตัวนี้ทั้งหมดเลยสามจุดห้าคูณแปด
คูณแปดสามสิบห้า
รวมระเบียงออก
คูณแปด
ใช่ครับ
อ่าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ข้างในใช่ไหม
ห้องน้ำอยู่ข้างใน
อ่าไม่เป็นไรครับอันนี้ก็แทงกันคล้ายๆนี่ก็ต้องมีมีห้องนอน
ครับ ครับ ครับมีห้องนอน
ห้องคนหนึ่ง
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียง
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถง ฮะ ไปดูอะไร <laughs> พาไปดูอะไร <laughs> แต่กล้องบอกไปดูอะไร ไหนโอ้อยู่ที่นี่อ๋อนี่ยังไม่ยังไม่เสร็จเลย
จะไปเทสดีครับ
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่ อันนี้ห้องน้ำ
ครับห้องน้ำ
อันนี้เขาเรียกอะไรพื้น
ซีเมนต์บอร์ดคือกัน
แต่มันน้ำจะซึมไหม
ไม่ซึมครับ
ฝนไม่ตก
ครับไม่ซึม
ชัวร์นะ
ใช่ตัวนี้ปูกระเบื้องจริงนะครับตัวนี้
เอาเอากระเบื้องทับอีกทีหนึง
ใช่กระเบื้องจริง
เออแต่แต่ว่าปูนี่ก่อน
ใช่ปูใหม่อันนี้ก่อน
แล้วก็ปูกระเบื้องอีกทีนึง
ปูกระเบื้องที่หนึ่ง
ใช่ไหมอ๋อเข้าใจ
ครับ
เออใหญ่เหมือนกันเนาะ
ตัวนี้กระเบื้องยางตัวนี้กระเบื้องจริงเลย
ในกระเบื้องยาง
ตัวนู้นกระเบื้องยางที่หมด
โอ้ลืมมองไป
ครับ
โอ้นี่ก็ปูกระเบื้องแล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็ เอ่อแสดงว่าต้องต้องกั้นห้องนอนตรงนี้ถูกไหม
ใช่ครับต้องการห้องนอน
ห้องนอนพัก
แล้วก็เป็นห้องโถงตรงนี้
อันนี้ก็ประตูประตูใหญ่นะครับประตูใหญ่
สองเมตร
มีมีไอ้มุงลวดไหมนาย
ตัวตัวตัวมีครับตัวนี้มีครับ
มีมีประตูใหญ่เลยเนี่ย
ตัวนี้มีหมดเลย เล็กดัดมุงลวดมีแต่ไม่มีแต่เล็กดัดประตูแค่นั้น
นี่ โอ้สำคัญครับ แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้มีฝ้ามีอะไรเรียบร้อยครับ
มีฝ้าร้อนไหม
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้ไม่รอด
ฝ้าไม่ร้อน และมีมีฝ้าตัวนี้ไหม
มีครับมี
มีมีไอ้ตัวนี้เขาเรียก
มีมีช็อตอีกที่หนึ่ง
อะไรนะ
ซ่อนผ้าฝ้าซ่อนอีกที่หนึ่งแบบนั้นเลยหลังคานะ
เออแล้วก็มีไฟใช่ไหมจะต้องมีวิ่งตัวนี้ใช่ไหมลูก
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อโอกาสน้ำย่อยยศมันเยอะ
ไม่มีครับ
อ๋อฝ้าฝ้าใช้แบบไหน
ยิบซ้ำ
ครับ อันนี้ก็ เออสนใจอันตัวนี้อยู่อยู่ตรงไหน
ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ตรงไหน
ตรงนี้อยู่บ้านบุ
มันบุ
ด่านค่าครับ
ตำบล
ตำบลด่านค่า
อำเภอโนนสูงโคราชนี่เอง
อำเภอโนนสูง
อำเภอโนนสูง
ครับ
ครับวันนี้ก็มาเปิดนานยังดันได้นานยัง
มามามาบ้านแป้นนี่ได้
เกือบปี
ปีกว่า
เนี่ย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวถามนึงถ้าพื้นถ้าเขาจะทำเขาก็ต้องเทพื้นไปคอยใช่ไหม
ใช่ครับตอนเทพื้นไม่คอย
เทพื้นไปคอย
ครับผม
แล้วก็ห้องน้ำก็ทำไม่คอย
อ่าคุด
เอา
คุดอ่าเขาเรียกอะไรนะบ่อบ่อ
บอกเกอร์
ถ่ายบ่อเกอร์บ่อบ่อซึมอยู่เลยครับ
แล้วก็เอาเตรียมท่อยัดเข้าไปเฉยๆ
เตรียมท่อใช่ครับแล้วผมใช่ไปถึงไปถึงปุ๊บก็จะติดตั้งให้พร้อม
ใช่ไหม แต่ แต่ถ้าเกิด เขาให้ทั้งนี้รับ ทำให้ก็อาจจะทำได้
ทำได้
ก็ไปทำไม่คอยก็ตีราคาคนละอัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม เทคือแบบนี้มันไม่สวยก็ต้องทำพื้นไม่คอยต
ครับผม
อนนี้ก็รับรับเทพื้นไม่ได้
ใช่ครับ
สี่เหลี่ยมหรืออะไรแล้วแต่เราก็ไปวางป๊อก
ครับ ครับ
ยก ยกไปวางป๊อก
ยกวางป๊อก
อืมเอาอย่างบ้านครูเนี่ย
ครับ
สมมติครูเขาที่สวนไม่ได้ที่มันแคบเราสามารถจะ
ครับ ทำนางาน
ทำนางงานหมายความว่าไง
ก็ สั่งออกไปออกไปทำนางานเลยที่บ้านลูกค้าเลย
เอาเอาเล็กเอาไปทำไปออกไปแอคไปอะไรนั่นหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครูใจถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม แล้วก็แต่คอยมีไฟ
คอยมีไฟ
ไม่มีไฟออกไปได้
ไม่ได้ครับมีไฟมีน้ำให้ลูกค้าใช่
เนาะ มีน้ำเพื่อประกอบสมปูนผสมอะไรจิปาถะ
ใช่ ครับผม
เนาะ
ครับ
ก็ อันนี้ก็คิดต่างหากคอยไปคุยก็ช่างเอา
ครับ ครับ
ทีนี้ เขา เราส่งกันไหนเรื่องยังไงเวลาไปส่งลูกค้า
ก็ส่งทั่ว ทั่วประเทศ
สู่ประเทศ
ใช่เขาส่งสาครอ่า ไปอุบลก็ไปครับ
สส่งยังไงเวลาส่ง
ขึ้นรถหกล้อรถเฮียหกล้อครับแต่หลังใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือ
อ๋อ
ต้อง จ้างเครนใหญ่มายกขึ้น
ยกขึ้นเราไปวาง
ไปวางบนรถหกล้อ แล้วก็ใช่
ใหญ่ๆ อืม
แล้วก็ไป เอาลงอีกที่หนึ่ง ที่บ้านลูกค้าครับ
โอกาสแต่โอกาสพังไม่มีนะ
ไม่มี
<laughs> รับเคลมทุกอย่าง
รับหมดเลยครับ
<laughs> โอกาส
ซ่อมแซมหมดเลย
เนาะเราเราต้องรับผิดชอบเนาะธรรมดา
ใช่ครับ
อันนี้ โอ้แสดงว่าช่างมีเจ้าคนนะ
ช่างมีเก้าคน
ช่างมีเก้าคน
ครับ
ช่างแบ่งเป็นคนละส่วนละส่วนละส่วน
คนละส่วนไปครับ
ช่างเชื่อมช่าง
ใช่ครับ
กระจกไฟอะไรคนละส่วนใช่ไหม
อ่ะ ครับผม
โอ้ สนใจก็มาติดต่อ ทำครบวงจรอะไรสงกรานต์อะไรนะ
สงกรานต์เฮ้าส์
สงกรานต์เฮ้าส์เป็นเพจหรือเป็น
ครับ
Facebook หรือชื่อ
เป็นเพจก็มีเฟซก็มีชื่อก็มีใช่
เพจ Facebook แล้วก็อยู่ในเว็บเพจหรืออยู่ใน Facebook อย่างเดียว
เฟซบุ๊กก็มีอยู่ใน อ่าเพจก็มีครับ
เพจเฟซ
ครับ
อะไรนะสงกรานต์สอเสืององูกอไก่ลอลา
ใช่ ครับ
ต่อเต่ากรันเฮาสระเอฮอนกฮูกไม่โทสอาสอเสือกรัน
ครับ ครับ
สงกรานต์เฮ้าส์ชื่อภาษาไทยเนี่ย
ใช่ภาษาไทย
สงกรานต์เฮาส์ สนใจก็มาติดต่อได้ ชื่อกระหนุ่มอะไร
ครับ
ชื่ออะไร
ผมชื่อสงกรานต์
สงกรานต์
ครับ
บอกทำไมพูดคนสร้างคำไม่พูดภาษาโคราชได้
ก็อยู่กับแฟนหลาย <laughs> อยู่กับแฟนนาน
หรือ หรือภาษาโคราชเชาะเชาะเลยอ่ะฝากเบอร์โทรศัพท์ฝากงานอ่ะ
ติดเลย ครับผม ครับผมครับฝากขอฝากเลยครับผมศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งหกสี่แปดหก
สนใจก็ถาม
สนใจก็สอบถามได้ครับ
หรือแชทไปในเพจก็ได้
ครับเข้าในเพจในไลน์ก็ได้ไลน์กับเบอร์นี่แหละครับ
เบอร์นี่เนี่ย
ใช่ครับ
สนใจก็มาซื้อมาวันนี้ผ่านมาผมก็เห็นจนสองสามทีเอ๊ะ ก็ทำอะไรเนาะเออกับบ้านเองก็มีสองสามเจ้าเห็นอยู่ครับอันนี้ก็ไม่เจ้าหนึ่งอันนั้นก็อยู่บ้านหนองหนองพอง
ครับ ครับ
อันนั้นเอ่อ ชื่ออะไรลืมหนองพองอันนี้อยู่บ้าน บ้านบุการค้าอันหนองพองอันนั้นคือตำบลคำเถาโอเคครับ
บัตรบูด่านค่า ครับ
โอเคครับสนใจเนี่ยผมสนใจนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้ามีเล็กดัด สักหน่อยผมจะคือบ้านไม่อยู่สวนบางที มือดีมันเข้าไปนะเข้าใจเนาะ
อ่าครับ อ่า ครับ
กลัวแล้วก็แล้วก็แต่มีแอร์ให้เนาะแบบนี้
ครับ
สนใจมากเลยครับโอ้ถ้าจะมาคุยมันรถใดสัก เหลือเหลือห้าหมื่นอะไรก็พูดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้สีเขียวๆตะกล้องมันเดียว
ครับ
กล้อง สีเขียวเนี่ย ถ้าซื้อได้อันนี้ก็ไปนอนพักเฉยๆ
ได้ครับตอนพักเฉยๆได้
ใช่ไหม อ่าอันนี้ไม่มี
มีระบบไฟแต่ไม่มีห้องน้ำอย่างเดียว
ในห้องน้ำอย่างเดียว
ครับผม
เออน่าสนใจอันนี้
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ตัวนี้เหรอครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะไปห้อง ซักรีด
อ๋ออ๋อทำความสะอาด
ห้อง ครับตัวนี้จะเป็นกระจก
อ๋อไม่ใช่ที่อยู่อาศัย
กระจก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 ประตูทางเข้าตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นซักรีด
อืม อืม อ๋อไม่ใช่ที่อยู่อาศัย
ไม่ใช่ครับ
ได้ยัง ได้ยัง ได้ยัง
มียาได้ไหม